สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนพาไปดู ห้า ไอเดีย แบบบ้านตู้คอนเทนเนอร์สไตล์รีสอร์ท สไตล์บ้านพักตากอากาศที่เขากำลังนิยมกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง ออกแบบเป็นฝาเปิดด้านข้างนะคะ ต่อพื้นออกมาด้านนอก เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย คุมโทนสีเทาน้ำตาลออกแนวเท่ๆ ตามสไตล์บ้านโครงสร้างเหล็กค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่สองนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นบ้านพักสไตล์รีสอร์ทเป็นหลังๆค่ะ ด้านหน้าติดประตูกระจกบานเลื่อนแบบเต็มบาน ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดแม้มันจะเป็นห้องเล็กๆนะคะ การปลูกต้นไม้ใกล้กับบ้านตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ก็จะช่วยลดความร้อนและเพิ่มความร่มเย็นได้ พอมองออกไปด้านนอกก็ทำให้สบายตาทีเดียวค่ะ แบบที่สาม ออกแบบออฟฟิศสไตล์โมเดิร์นนะคะ โทนขาวตัดกับสีน้ำเงิน เรียบๆแต่ดูหรูไม่เบานะคะ ตัวนี้ติดกระจกยาวตลอดแนวด้านหน้าถึงด้านข้าง มองเห็นพื้นที่ด้านนอกเป็นมุมกว้าง ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด ต่อไปเป็นแบบที่สี่นะคะ ออกแบบให้ห้องนอนกับห้องนั่งเล่นอยู่ห้องเดียวกัน โดยใช้ไฟโทนสีส้ม ไฟสีส้มนะคะ จะให้ความรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย เสริมบรรยากาศการพักผ่อนได้ดีมากๆค่ะ แบบนี้ฝนยังชอบเลยค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่ห้านะคะ ออกแบบสไตล์โมเดิร์น ติดกระจกตรงหน้าระเบียงและบนหลังคานะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการพักผ่อน แบบนี้ก็ตามสไตล์บ้านพักตากอากาศที่เขานิยมใช้กันเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ จะติดผ้าม่านไว้กรณีที่ต้องการความเป็นส่วนตัว มองออกไปด้านนอกเห็นพื้นน้ำและต้นไม้ ให้บรรยากาศการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ห้า ไอเดียที่ฝนนำมาฝากทุกท่าน พอจะเป็นไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆบ้างไหมคะ เห็นแบบนี้แล้วตัวฝนเองยังอยากจะกลับไปทำบ้านในสไตล์นี้เลยนะคะ ถ้าใครยังสงสัยนะคะว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร หรือวิธีการเลือกซื้อตู้คอนเทนเนอร์จะต้องมีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ ขนส่งอย่างไร ทำฐานรากไหม ฝนมีคลิปที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวฝนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้เลยค่ะ คลิปนี้ฝนกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ